ฮัลโหล เออฮัลโหลสวัสดีครับสำหรับ Minecraft เวอร์ชันนี้นะครับในวันนี้เราก็จะมาสอนทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัติกันนั่นเองบอก
ไปต่อ ผมเด้งตัว
นะครับ เออ เดี๋ยว อืมขออภัยด้วยนะครับมาครับ มันเกิดการบั๊กนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ช่วยเฮ้เอนเดอร์ช่วยช่วยหนูหน่อยช่วยวาง hopper หน่อย
นะครับวิธีวาง hopper ท่านผู้ชมอ่านเราต้องวาง hopper ครับ เราเรากด
เอา
shift ครับ
มองดี
แล้วก็จ่อไปที่อย่างนี้ครับ
เรียบร้อยแล้วทีนี้
แล้วก็ได้คำนี้
แล้วทีนี้ก็วางบล็อกกั้นเอาไว้นะครับ ตรงนี้
เป็นกระจก อืม
กระบล็อกกระจกนี่คือความสามารถของมันคือนะครับเออ ถ้าเราวางแล้วหีบก็ยังเปิดได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ sticky อยู่ไหนเนี่ย นะครับผมก็ลืม stick
ลิปตันลิปตัน
อืม
ลิปตันครับไม่ใช่ลิป
นะครับ piston นะครับเราก็ ต้องเซิร์ฟเวอร์ต้องให้ปากมันหันไปทางนี้นะครับทางด้านหลังของ เอาเดี๋ยวเอา นี่ครับก็อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ
เฮ้ยมันหน้าตา ประมาณนี้
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี redstone นะครับเป็นสายวงจรสมมุติพอมันโตขึ้นมานะครับต้นอ้อยโตขึ้นมา ปึ๊บมันก็จะแบบนี้นะครับ
เล็บตรงข้างหลัง
คือ เราก็จะมาตกแต่งกันนะครับ
ถึงถึงนี้เราจะสร้างเป็นห้องนอน
เราจะหยุดสักพักในการตกแต่งนะครับ เออเราก็ได้ตกแต่งมันเสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี เปิดนะครับตรงนั้นก็จะเป็นหีบไว้เปิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คหีบหน่อย นะครับก็เปิดจุ๊บเข้าไปก็ได้อ้อยมาแล้วหนึ่งอัน ตามหลักการของ
ชูการ์เคีย
ฟิสิกส์ เดี๋ยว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 เราจะวางหีบไปเพื่ออะไรเนี่ย นะครับ ปุ๊บมันก็ถ้าถึงบล็อก observer เมื่อไหร่ถ้าอ้อยถึง observer เมื่อไหร่ก็มันก็จะจบเพียงเท่านั้นและฟาร์มอ้อยก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับคลิปนี้ก็ไม่มี
แล้วก็อ้อยมันอ้อยชั้นที่สองมันจะตกลงไป
ไม่ต้องอธิบายเยอะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มาสอนทำฟาร์มอ้อยนะครับขอจบเพียงแค่นี้นะครับลาก่อน